ตีสิบเดย์ เล่นเกมที่เรียกว่าคลำรัก
คลำรัก คลำคลำคลำ
หมายเลขหนึ่งเป็นใครใช่หรือเปล่า
ห้ามลงต่ำมากนะคะ
เดี๋ยวขอเช็คหัวนมก่อน
อ้า
ใช่หรือเปล่า
นี่หัวนมอยู่ไหนเนี่ยเราเนี่ย
วัน
กลับไปได้เรื่อยๆ
โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมพุงย้วยอย่างนี้ล่ะลูก
ครับฮะ
แต่แล้ว อุ๊ย อุ๊ย
ยังไง
ทำไม
งานดี
งานเนี้ยบ
ยังไงคิดอะไรกับแพทป่าหัวนมตั้งเชียว
แต่ว่าหน้าคลำดูมันพลิ้มๆนะ
นะ
พิจารณาอยู่
ใช่ไหม
น่าจะใหญ่ใหญ่ไปนิดนึงมั้งผมว่า
ใหญ่ไปนิดนึงอ๋อใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่ไปนิดหนึ่งเหรอ
หรือว่าช่วงนี้ตัวใหญ่ขึ้นไม่รู้
ก็ขึ้นตั้ง 5 โลอะ
ไม่แน่ วันละโลอ่ะวันละโลอ่ะ
ไปหมายเลข 2ลองดูจะเป็นยังไง
ลองหมายเลข2ดูค่ะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นดิ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น <laughs> นิ่ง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 อยู่
อันนี้มันจะ อ้วนๆไปนิดนึงผมว่า
เอาอ้วนอีกแล้วอ้วนอีกแล้ว
นี่อ้วนอ้วน
ท่อนบนมันอ้วนไปหน่อย
ท่อนบนอ้วน
ท่อนบนอ้วน
ยากถ้าจับอย่างอื่นเนี่ยพอ
เดี๋ยว
ไซส์น่าจะ ใกล้ๆเคียง
ไซส์ใกล้เคียงกัน
เอ๊ะท่าทางจะผิดแล้วเนี่ยท่าทางจะทายไม่ถูก
เหรอ
นะ
สูงไป
สูงไปเหรอสูงไป
สูงไป สูงไปอย่าไม่ได้ไม่ได้
อันนี้รู้สึกยังไง
อันนี้แปลกสุด
แปลกสุด อ้าว
ไม่
ดมก่อน โอ้ใช่แล้ว
อย่าลืมนะครับกด Subscribe มาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ 2020 ENTERTAINMENT ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหัวเราะพร้อมไปกับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ